เรื่องราวของนายจุนทสูกริก ผู้ชายผู้มีอาชีพฆ่าหมูขายในสมัยพุทธกาล แม้เขาจะมีชีวิตที่ดี มีเงินมีทองใช้ แต่กลับต้องเผชิญกับผลกรรมที่เกิดจากการกระทำของตน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณเมืองราชคฤห์ มีชายชื่อว่าจุนทะ นายจุนทะเป็นชาวราชคฤห์ เขามีอาชีพเลี้ยงหมูและฆ่าหมูขาย คนจึงเรียกเขาว่าจุนทะสูกริก ซึ่งแปลว่าจุนทะคนฆ่าหมู ทุกๆวัน เขาจะนำข้าวเปลือกใส่เกวียนเร่ขายไปตามชนบท แล้วประกาศเชิญชวนให้คนเลี้ยงหมูนำลูกหมูมาขาย โดยเขาจะจ่ายค่าหมูเป็นข้าวเปลือก หนึ่งถึงสอง ทนาน ต่อลูกหมูหนึ่งตัว เมื่อข้าวเปลือกหมดแล้ว เขาก็จะขนลูกหมูเหล่านั้นมาเลี้ยงจนเติบโตขึ้นตามลำดับ จากนั้นก็จะฆ่าเพื่อนำเนื้อหมูไปขายและเพื่อเป็นอาหารของตนด้วย นายจุนทะสูกริกเนี่ยนะครับ ไม่เคยทำบุญหรือแสดงความเมตตาต่อสัตว์เลย เขาเชื่อว่าการฆ่าหมูนั้นเป็นเพียงการทำมาหากิน และไม่ได้เห็นความผิดใดๆในการกระทำของตน เขาไม่เคยเข้าไปในวัดพระเวฬุวันเลย ไม่เคยถวายข้าวภิกษุแม้ทัพพีเดียว บุญอย่างอื่นเขาก็ไม่ได้ทำ วิธีการฆ่าหมูของเขานั้นก็พิสดารโหดร้ายทารุณเหลือเกิน โดยเริ่มด้วยการจับหมูตัวนั้น มัดให้แน่น แล้วทุบด้วยค้อนให้เนื้อตัวบวมขึ้น จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ไม้ง้างปากไว้ แล้วกรอกน้ำร้อนที่เดือดพล่านเข้าไปล้างลำไส้ ขับไล่อาหารทั้งใหม่และเก่า พร้อมทั้งสิ่งปฏิกูลอื่นๆออกมา เขากรอกน้ำร้อนอย่างต่อเนื่อง จนกว่าน้ำที่ไหลออกทางทวารหนักของหมูนั้นน่ะจะเป็นน้ำใส หมูบางตัวเนี่ยก็สิ้นใจตายนะครับ แต่บางตัวก็ยังไม่ตาย จากนั้นเขาก็จะใช้น้ำร้อนลวกตามผิวหนังที่สกปรกออก ใช้คบเพลิงหญ้าลนเผาขนหมู และใช้ดาบคมตัดคอหมูให้ขาดลง ใช้ภาชนะรองเลือดไว้ จากนั้นเขาก็จะชำแหละหมูออกเป็นส่วนๆ ทั้งเพื่อกินเองและเพื่อขาย เขาทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลานาน ห้าสิบห้า ปี ภรรยาของเขามักจะเตือนเขาว่า พี่จุนทะ การฆ่าสัตว์ทำให้เราได้บาป ลองหาวิธีการทำมาหากินที่ไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์เถอะ แต่นายจุนทะสูกริกไม่ได้ใส่ใจ บาปบุญอะไรกัน มันไม่มีจริง ข้าต้องเลี้ยงดูครอบครัวนะ หนึ่งในเพื่อนบ้านของนายจุนทะสูกริก ก็เป็นคนที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา วันหนึ่ง เขาเห็นนายจุนทะสูกริกกำลังฆ่าหมู จึงเข้าไปพูดกับเขา จุนทะ ข้าเห็นเจ้าฆ่าสัตว์แบบนี้ทุกวัน เจ้าไม่กลัวบาปบ้างหรือ อย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะเอาเนื้อที่ได้ไปทำบุญบ้างนะ นายจุนทะเนี่ยก็ได้หัวเราะ ข้าไม่กลัวหรอกบาปน่ะ ข้ากลัวแต่ไม่มีกินมากกว่า ข้าแค่ทำมาหากิน บาปบุญน่ะ มันจะไปมีจริงอะไรกัน เพื่อนบ้านก็ได้แต่ส่ายหน้าทำใจ เฮ้ย ข้าก็เพียงแต่หวังว่าเจ้าจะเข้าใจว่าวันหนึ่ง การกระทำของเจ้าน่ะ มันจะมีผลตามมา และแล้ว ในวันหนึ่ง ขณะที่นายจุนทสูกริกกำลังทำการฆ่าหมูอยู่นั้น เขาก็เริ่มมีอาการปวดแสบปวดร้อนในร่างกายขึ้น และเขาก็ได้บอกกับภรรยาว่า ข้ารู้สึกปวดร้อน เหมือนมีไฟไหม้ในร่างกาย หรือข้าอาจจะทำงานหนักมากเกินไป ภรรยาก็พูดด้วยความห่วงใยว่า พี่จุนทะ ไปพบหมอกันเถอะ อาจจะเป็นโรคที่ร้ายแรง แต่อนิจจาไม่มีหมอคนไหนสามารถรักษาเขาได้เลย ความปวดร้อนในร่างกายทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด นายจุนทะคุมสติไม่ได้ ส่งเสียงร้องดังลั่นเหมือนหมูที่เขาเคยทุบตีและกรอกน้ำร้อน เขาคลานไปทั่วเรือน ภรรยาและพวกญาติเกรงใจเพื่อนบ้าน จึงได้ช่วยกันจับเขาขังไว้ในห้อง แต่ถึงกระนั้น เสียงร้องโอดครวญเหมือนหมูนั้น ก็ได้ดังไปทั่วหมู่บ้านทั้งวันทั้งคืน จนชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะนอนหลับได้นะครับ พอตอนเช้า เมื่อภิกษุมาบิณฑบาตในละแวกนั้น ก็ต่างได้ยินเสียง คิดว่า นายจุนทสูกริกเนี่ยคงจะฆ่าหมูขายเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้อาจจะมีงานมงคลอะไรสักอย่าง เพราะฆ่าหมูมาได้เจ็ดวันแล้ว พอถึงวันที่แปด เสียงนั้นก็ได้เงียบลง ภิกษุทั้งหลายไม่ได้ยินเสียงหมูร้อง พอกลับถึงวัดเวฬุวันแล้ว ก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า นายจุนทะฆ่าหมูอยู่ภายในเรือนถึงเจ็ดวันแล้ว วันนี้เขาน่าจะมีงานมงคลอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆ จึงไม่ได้ยินเสียงหมูร้องแล้ว พระเจ้าข้า เขาไม่มีเมตตาจิตหรือกรุณาจิตเกิดขึ้นบ้างเลย พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบภิกษุเหล่านั้นไปว่า ภิกษุ เขาไม่ได้ฆ่าหมูหรอก แต่เขากำลังประสบผลของอกุศลกรรมอยู่ เขาถูกความเร่าร้อนจากอเวจีมหานรกถาโถมใส่อยู่จนส่งเสียงร้องแบบหมูมาตลอดเจ็ดวันแล้ว แล้ววันนี้เขาก็ได้สิ้นใจตายเข้าถึงอเวจีมหานรกแล้ว ภิกษุทั้งหลายก็ทูลถามว่า เขาประสบความเศร้าโศกอย่างนี้แล้ว ยังถึงฐานะที่ต้องโศกเศร้าต่อเนื่องอีกหรือ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า อย่างนั้นแหละภิกษุ ผู้ประมาทย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองเป็นแน่ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนิทานในธรรมบทสมัยครั้งพุทธกาลนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องเล่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ